พระแท้อะเวลาหยิบขึ้นมาน่ะคุณจะเข้าใจธรรมชาติความเก่าและความแท้เลย สิ่งที่ของเก๊ทำไม่ได้คือความเก่าและพระแท้เราก็ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆการที่ผมได้นำพระแท้มาไว้ในช่องสันขวานทำให้เมื่อได้รู้ว่าอ๋อแท้น่ะมันเก่าแบบนี้หน้าตามันเป็นแบบนี้นี่เอง
ของจริงเลยครับเพจนี้สุดยอด
ขอบคุณพี่ เอยืนชื่นแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านพี่เจฟฟี่ได้อะไรหรือยังพี่พรประเรศอยู่ด้วยกันตลอดนะครับพี่นิธิลงยังต้องมา
เจอผม เจอผม
พี่ท่านผอ.อริยะก็ยังต้องมา นี่
เจอผมได้ที่เพจนี้ครับครอบครัวสันขวาน
อ่ะเรามาคุยถึงพระร่วงนั่ง นะครับ
โอ้โหอาจารย์ดูแท้ยังไงครับรุ่นนี้
คืออย่างแรกก่อนต้องเก่า
ต้องเก่าครับอ่า
อ่ะเบื้องต้นอย่างแรกเลยคือต้องเก่า
หนูมีแล้วได้ในไลฟ์อ่าพี่วันนี้จะ
ขอบคุณครับนี่
เช้าพากับสันขวานพี่ๆสบายใจได้เลยครับ อ่า อันดับหนึ่งของประเทศตอนนี้แล้วครับเพจสันขวาน
ผมว่าหลายไลฟ์ก็ เราไม่เทียบเป็นอันดับดีกว่าเอาว่าหลายหลายไลฟ์ที่ที่เขา ถ้าไลฟ์ที่ให้ความรู้ก่อนอ่ะแล้วก็นำแต่พระแท้มาให้อ่ะ นะครับผมอยากให้มีหลายหลายไลฟ์ที่มีมาตรฐาน แล้วจะทำให้นักสะสมเนี่ยได้เห็นพระแท้ที่หลากหลายเพราะพระแท้เนี่ยไลฟ์ผมไลฟ์เดียวก็ไม่สามารถจะหาได้ครอบคลุม
อืมใช่
แล้วนักสะสมเนี่ยถ้าอันไหนที่มีพระ ที่แท้แล้วเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเป็นไลฟ์ผมก็ได้นะ ขอให้เป็นยอดนิยมมาหาเก็บกันไว้เถิด นี่ อันนี้เป็นเนื้อชิน เนื้อชินเป็นเนื้อที่ นะของเก๊ผสมไม่ได้ นะครับ อ่าแล้วหลังเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นลายผ้าแบบนี้คุณสบายใจถ้าหลังตรงและเป็นลายตะแกรงอ่ะยังหนักใจนะ ลักษณะของการ ผลิตพระเนื้อชินก่อนเขาก็จะมีบล็อก
อืม
อ่าแล้วบล็อกเนี่ยอย่างหนึ่งที่คุณรู้เลยนะถ้าเขาเทแล้วโลหะยุบตัว ตามองค์พระอันนั้นคือธรรมชาติ
ใช่
เหมือนเวลาคุณเทช็อกโกแลตลงไปในในในเบ้าแม่พิมพ์อ่ะ
อืมอืม
เขาจะยุบแขนขา
อืมใช่
เป็นของเหลวอะถ้าเท่ากันเดียเนี่ย
อืม
มันคือการเทของเครื่องมือสมัยใหม่ ถ้ายุบแบบธรรมชาติตามแขนขานี่คือเทแบบสมัยโบราณ
อืม
สอง หลังลายผ้าที่คุณเห็นเนี่ยเขาคือเอาผ้าเนี่ยห่อทราย แล้วก็ทำเป็นลูกประคบจุ่มน้ำแล้วกด กดลงไปเพื่อให้เนื้อของชินน่ะ ติดสนิทกับแม่พิมพ์จะได้ขึ้นชัดหน้าตาปากแขนขา อ่ะคนถามลายผ้าเกิดจากอะไร นะครับเกิดจากการอ่ะกดก็คือเป็นเนื้อชินมันร้อนคุณใช้นิ้วกดไม่ได้อ่ะ ถ้าเป็นพานได้ดินเมื่อผมคุณใช้นิ้วกดได้ นะฮะก็ใช้ผ้าเนี่ย นะห่อทรายแล้วจุ่มน้ำทำเป็นรูปประคบแล้วก็กดลงไป นะคุณก็จะเข้าใจเลยนะครับหลักการ นะธรรมชาติของการสร้างพระซึ่ง เนื้อชินแบบเนี้ย คุณไปเทียบกับ อ่าอย่างเนื้อชินกุวัดราชบูรณะ อย่างเนื้อชินนะพระ นะ อ่า สุมนครโกษากุกระต่ายแกบ ไปเทียบกับพระเนื้อชินราคาไม่แพงอ่ะ ก็จะได้เนื้อความเก่าแบบหลายร้อยปีพระอายุห้าร้อยปีขึ้นไปเนี่ย มันต่างกับ นะ ตะกั่วที่เพิ่งทำ เนื้อชินผสมเก๊ไม่ได้นอกจากเอาของเก่าเนี่ย เศษโลหะแตกหักเนี่ยเศษชินแตกหักมาหลอมเทก็จะได้แค่ อ่าปูบุญเห็นไหมเนื้อชินปูบุญได้แค่เนื้อชิน พอตาด
อืม
ซึ่งมันต่างกับเนื้อชินอายุห้าร้อยปีขึ้นไป
อ่าเห็นภาพเลยครับอาจารย์แบงค์เมื่อกี้ใครได้ปูไปปะครับเนี่ยผมรุดเลยไม่รู้
พี่แอร์ยืนชื่นครับ
พี่แอร์ยืนชื่นได้ไปนะครับพี่อ้อลานกว้างสุดยอดครับไม่บอกไม่รู้จริงๆ
คือเนี่ยคือสิ่งที่เซียนพระทุกคนอ่ะเขาเขา เขาเรียนรู้วิธีการสร้างเขาจึงเข้าใจวิธีการดู
เซียนบางคนยกย่องว่าจักรพรรดิเนื้อชินคือพระร่วงนั่ง
เอาว่าพระร่วงนั่งเนี่ย นะเขาเรียกพระร่วงหูยาน
อ๋อ
ถ้าพระร่วงยืนเนี่ย หลังลางปืน
อืม
แต่ณตอนนี้ให้เป็นหลังลางปืนหรือหลังลายผ้านะ ก็หลักล้าน เพราะตระกูลพระร่วงเป็นตระกูลพระกู่ที่แพงที่สุดของประเทศไทย
แพงสุดแล้วครับรุ่นนี้ อ่า ผมชอบที่นี่ไม่มีเช็คมีแต่เงินสดมั่งมั่นคงไม่รอกอสันขวานนี่แหละมาตรฐานสากล
พิมพ์นี้มีการสร้างแล้วมีการสร้างเรื่อยๆอยู่แล้วครับ ก็คือพระเกจิปัจจุบันก็ทำแต่พระเกจิปัจจุบันเนี่ยก็ทำอายุร้อยกว่าปีก็ไม่ได้ทำเป็นเนื้อนี้ ถ้าเนื้อที่ทำเป็นพระร่วงหูยานพระร่วงนั่งเนี่ย ก็จะมีตั้งแต่ห้าร้อยปีขึ้นไป
พี่ยืนชื่นบอกว่า ความชอบของผมคือไม่ได้ชอบ ไม่ไม่ใช่ได้แต่พระที่ชอบแต่ผมได้ความรู้และสาระที่ชัดเจนและถูกต้อง
ขอบคุณครับนะ
ยอดเซียนเลยครับอาจารย์โอ๊ตบางแพ
จริงๆอ่ะข้อมูลเนี้ยเซียนพระทุกคนอ่ะ เขาสามารถบอกคุณได้หมดแต่เซียนพระแบบผมเนี่ยเขาไม่ได้มีจอให้ออก
อืม
นึกออกไหมครับ เขาไลฟ์สดแล้วไม่มีคนดู อ่าผมเนี่ยเป็นตัวแทนของเซียนพระเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดมาบอกว่าเซียนพระน่ะเขาดูพระกันยังไงวิธีที่ผมดูไม่ได้แปลกประหลาดไม่ได้พิสดารไม่ได้ลึกซึ้งไม่ได้เป็นเทพ ผมจะบอกให้
บาง
ซึ่งคนที่ดูเป็นเนี่ยที่เขา สืบทอดวิชาความรู้กันมาก็คือวิชาความรู้แบบนี้แหละครับ
บางคนสอนให้จำตำหนิจนมึนหัว
มันบ้า เท
สงสัยมาตั้งนานใครสงสัยอ่า
คุกกี้แต่ละอันเนี่ยขนาดใช้เครื่องเทสีมันยังมันยังไม่เท่ากันเลย
ไม่เท่าพี่ มันเป็นความธรรมชาติ
ขนมผิงเนี่ยทำมาจากเบ้าเดียวกันยัง
สีไม่เหมือนกัน
อ่อนแก่ไม่เท่ากันเลย
ใช่มันเป็นธรรมชาติ ใช่ครับผมได้ความรักความรู้จากอาจารย์โอ๊ตอ่า
อ่า
มึนหัวจริงพี่
แต่อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่าเรื่องพระกุนะเอาอันนี้เล่าถึงเรื่องพระกุองค์สุดท้ายเดี๋ยวผมจะนะ แบ่งปันให้เพื่อนๆนะกับพระพุทธคุณดีๆ
รออาจารย์แบ่งองค์นี้ได้ครับพี่
ผมยังงงมาก กับคำบอกว่าพระกุเกดีเป็นคำพูดที่ผมไม่โอเคเลย พระกุ ไม่มีทางเกดี หนึ่งอย่างนะครับ นะแต่ทำไม นะเราจึงโดนพระกุเก
เด็ดทุกรายการ
อ่าเราโดนพระกุเก เพราะว่าในอดีตพระที่ขายได้ ทำเงินให้กับเซียนพระคือพระกุครับ ตอนนั้นพระเกจิพระอะไรยังไม่เล่น
อื้อหือ
พระที่เล่นคือพระกุ
พระกุเล่นมาเก้าก่อนสุดยอดครับอาจารย์ได้ความรู้จริงๆครับพี่นิพนธ์จันทอง
ครับดังนั้นการทำพระ เลียนแบบก็ต้องทำกับพระที่ขายได้พระไม่ขายได้ใครจะทำเลียนแบบอ่ะ แล้วที่เราโดนพระกุเกะเพราะเราไม่เคยเห็นพระกุแท้ๆไง เราก็ซื้อของเซียนซื้อด้วยเชื่อว่าเซียนอ่ะ จะต้องขายแท้ให้เรา ซื้อที่ชื่อเสียงเซียน ก็ทำให้ในยุคที่ นะ กอบโกยเงินได้อ่ะมันก็เหมือนตอนนี้เสือพ่อปานอ่ะถูกป่ะเสือพ่อปานอ่ะแพงคนก็กอบเกยทำเสือพ่อปานทำสิงห์พ่อเดิมใช่ไหม อารมณ์นั้นแหละครับคนก็ทำพระกุ แต่ถามว่าพระกุเกดีไหมไม่ได้ดีเลย ไอ้สนิมหมักตะกัวใหม่ๆมีแต่ตะกัว ไม่มีชินพระพระกุที่เก๊ดีสุดมีชุดเดียวที่ทำจากคนพิษโลกคือเอาเศษของพระกรุแตกหักมาหลอมแล้วเท แต่ความเก่าก็ไม่ได้ห้าร้อยปี นะไม่ได้ห้าร้อยปีขึ้นแบบนี้ อ่านะครับคราวนี้พระกุเนี่ยถ้าเพื่อนๆเล่นที่ความเก่า เพื่อนๆจะเล่นพระกุได้ทุกองค์ในประเทศครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเล่นที่ตำหนิ เพื่อนๆจะเล่นได้แค่ไม่กี่องค์ บางคนชอบถามว่าพี่พระกรุไหนกรุไหนกรุไหน ผมอยากจะบอกว่า สมัยก่อนเขาไม่ได้แยกเป็นจังหวัด พระกุเนี่ยเขาทำกันทั่วอาณาจักร แล้วเมื่อก่อนไม่ได้เป็นจังหวัดกาญไม่ได้เป็นราชบุรีไม่ได้เป็นสุพรรณยังไม่มีจังหวัด สมัยก่อนเขาทำไว้ในอาณาจักรเขาทั้งอาณาจักรเลย ผมจึงบอกว่าการเล่นพระกุเนี่ย คุณต้องเล่นเป็นยุคสมัยเหมือนพระบูชาแหละ วันนี้พระร่วงนั่ง นะ ยุคอาณาจักรสุโขทัย พระร่วงนั่งยุคอาณาจักรลพบุรี พระร่วงนั่งยุคอาณาจักรนะอยุธยา คุณจะเล่นพระกุได้ทั้งหมดเลย แต่คุณจะบอกว่าแบบเนี้ย เป็นลพบุรีอ่ะมันไม่ใช่สมัยก่อนอาณาจักรถูกป่ะ เราโว้เนี่ยมันกว้างขวาง
ใช่
นี่ นะครับ และพระพุทธพิมพ์เหล่านี้ สมัยก่อนมีอะไรได้บ้างล่ะเมื่อห้าร้อยปีที่แล้วก็มีเนื้อชิน
อืม
ก็มีสำริดก็มีตะกั่ว ดังนั้นจะสร้างจากอะไรก็ได้ขอให้มีความเก่าเกินห้าร้อยปีขึ้นไป ก็คือเป็นพระแท้ เห็นไหมครับถ้าคุณให้ข้อจำกัด ว่าพระกุต้องเหมือนองค์ที่อยู่ในหนังสือตำหนิต้องเหมือนในหนังสือมันไม่ใช่ อ่านะครับนั่นไม่ใช่ พระร่วงนั่ง ถามว่าคนที่แขวนพระร่วงเนี่ย เขาล้วนแล้วแต่เป็นใหญ่เป็นโตได้นาน เขาล้วนแต่ได้จับเงินนะร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน ได้จริง เขาล้วนแล้วแต่เป็นใหญ่เป็นโตไม่มีใครเลื่อยขาเก้าอี้เขาได้ ดังนั้นพิมพ์พระร่วงหูยานหรือพระร่วงนั่ง จึงเป็นพระเครื่องที่ทุกคนยอมจ่ายหลักล้าน นะฮะ บางคนมีตังอ่ะ แต่ไม่มีคุณวิเศษอ่ะ
อืม
มันสู้เขาไม่ได้
อ่าใช่
บางคนมีคุณวิเศษมีของวิเศษเนี่ยมันคุ้มตัวได้มันสู้เขาได้ นั่นแหละครับ แล้วในความว่าเป็นพระแท้เนี่ย คนที่ดูเป็นเนี่ย แค่คนเดียวเนี่ยเขาก็ นะขอเช่าคุณได้ ในความที่เป็นพระแท้เนี่ย เวลาคุณแขวนไปไหนเนี่ย มันประดับบารมีเราได้นอกจากมีพุทธคุณแล้วนะ ถ้าเวลาแขวนเก๊ไปอ่ะคนก็ไม่นับถือเราว่าอุ้ยยังแขวนเก๊อยู่เลยแต่ถ้ามีแท้แขวนไปแล้วเป็นยอดนิยมเนี่ย นะ
อืม
มัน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 เป็นสิ่งที่พิเศษกว่าขับรถซุปเปอร์คาร์สิ่งที่พิเศษกว่าปลูกบ้านหลังใหญ่ อ่ะวันนี้ นะฮะ พระร่วงนั่งองค์นี้
อยู่ในคอนายพลทั้งนั้นจริง
ถูกครับ
สตาร์ทให้สามหมื่นครับอ่า
สามหมื่นนี่ราคาเดียวกับ เต่าปลดหนี้หลวงปู่หลิวปีสามหก
อ่า เอาทานไปครับพี่สิริชัย อยากเห็นพระสมเด็จพระคะแนนพันหรือพระคะแนนร้อยพระหลังเบี้ยครับอาจารย์
อ่าคำว่าหลังเบี้ยคือ พระเนี่ยทำผงเป็นก้อนกลมๆแล้วกดไม่ได้ปาดหลังออกหลังก็อูมเรียกหลังเบี้ย
อืม
ถ้าปาดให้สนิทกับบล็อกก็จะเป็นหลังเรียบ
จริง อืม
แค่นั้นแหละครับ
จริงครับพ่อแม่ไม่เคยบอกว่ายุคไหนแต่รู้ว่าท่านคงมีเงินมาเช่า ถึงได้มีไว้พุทธคุณให้ลูกหลาน
แล้วบ้านไหนที่มีพระแบบเนี้ยแล้วถ้าเราบูชากราบไหว้บ้านเราจะไม่จน